เริ่มแรกนะคะ เราก็เอา ตัว chamber วางไว้บน base chamber base chamber ก็คือที่เป็นสีดำฝังอยู่ในดินนะคะ จากนั้นเราก็เอาน้ำ เทลงในร่องน้ำด้านบนแล้วก็ด้านล่าง แล้วก็เอาฝา chamber นะคะ มาวางคล่อมไว้ก่อนเพื่อที่จะเตรียมเก็บตัวอย่าง อันนี้คือการเก็บนาทีที่0กดสตาร์ทเลยค่ะ แล้วก็ดึงแก๊สลงใน syringe นะคะ จากนั้นก็เอาขวดนาทีที่0เสียบเข้าไป ที่เข็มที่ syringe นะคะ โอเค อ่านค่าอุณหภูมิในกล่อง
31
เล็บ1 33เล็บ2 31นะคะ นาทีที่0จากนั้นก็เอาตลับเมตร มาวัด
มันล็อกไม่ได้
ความสูง chamber
เอามือหนีบเอา
ความสูง chamber ก็วัดจาก
โอ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่
ผิวน้ำขึ้นไปนะคะ ถ้ามีน้ำขังวัดจากผิวน้ำขึ้นไปจนถึงด้านบนสุดของฝา chamber แต่ถ้าเกิดน้ำแห้งก็วัดจากระดับผิวดินขึ้นไป
131ค่ะ
อันนั้นเล็บอะไร
72ค่ะ
เล็บ231มุมวัดทั้ง4มุมนะคะ
131ค่ะ 131
อันนี้ได้เลยค่ะนะคะ
มันเป็นสี่มุมพอดีป่ะหนึ่งสองสามสี่ได้
131ค่ะ
อืมครับ ก็
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามันเป็น
อ๋อ เป็นเวลาใช่ไหม
เวลา
เล็บที่1
130ค่ะ
ถึงน้ำแล้ว
131
สภาพ
130 130ค่ะ